ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ເຮົາມາອັບເດດ 300 Unemployment Boost ເນາະ. ເຮົາຈະເລີ່ມຈາກ A ຈົນຮອດ W ເນາະ, ຂຶ້ນກັບວ່າລັດທີ່ຖືກອັນດັບທີເທົ່າໃດ. ເລີ່ມຈາກອາລາບາມາ, ອາລາບາມາ ອາລາບາມາຈ່າຍແລ້ວ, ອາລາບາມາຈ່າຍແລ້ວ, ອາລາສກາຈ່າຍແລ້ວ, ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄືນຫຼັງ, ແຕ່ວ່າເລີ່ມຈ່າຍແລ້ວ. ອາຣິໂຊນາກໍຈ່າຍແລ້ວ. ອາເຄນຊໍ ອາເຄນຊໍແມ່ນຍັງ, ອາເຄນຊໍ. ຄາລິຟໍເນຍກໍຈ່າຍແລ້ວ ແລ້ວກໍກຳລັງຈ່າຍຄືນຫຼັງ, ກຳລັງຈ່າຍຄືນຫຼັງຄືກັນເນາະ ຄາລິຟໍເນຍ. ໂຄໂລຣາໂດ ໂຄໂລຣາໂດແມ່ນກຳລັງຕຽມເນາະ, ໂຄໂລຣາໂດກຳລັງຕຽມ. ຄອນເນຕິກັດ ຄອນເນຕິກັດກໍຈ່າຍແລ້ວ, ຄອນເນຕິກັດກໍຈ່າຍແລ້ວ. ເດລາແວກໍຈ່າຍແລ້ວ. ວໍຊິງຕັນ ດີຊີ ກໍຈ່າຍແລ້ວ. ຟລໍຣິດາ ຟລໍຣິດາກໍຈ່າຍແລ້ວ ແລະກໍຈ່າຍຄືນຫຼັງໃຫ້ພ້ອມ ຟລໍຣິດາ. ຈໍເຈຍ ຈໍເຈຍຍັງເດີ ຈໍເຈຍ. ຮາວາອີ ຮາວາອີກໍຍັງ ກຳລັງຕຽມຢູ່ ຮາວາອີ. ໄອດາໂຮ ໄອດາໂຮຈ່າຍແລ້ວເດີ ໄອດາໂຮ. ອິລິນອຍ ອິລິນອຍຈ່າຍແລ້ວ, ອິລິນອຍຈ່າຍແລ້ວ. ອິນເດຍອານາຈ່າຍແລ້ວ ແລະກໍຈ່າຍຄືນຫຼັງໃຫ້ພ້ອມ. ໄອໂອວາ ໄອໂອວາຈ່າຍໃນທິດນີ້, ໄອໂອວາຈະຈ່າຍໃນທິດນີ້ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄືນຫຼັງໃຫ້, ເລີ່ມມາກໍມາເລີ່ມຈາກທິດນີ້ໄປ. ແຄນຊັສ ແຄນຊັສຈ່າຍ ເລີ່ມຈ່າຍທິດນີ້ໄປ, ເລີ່ມຈ່າຍທິດນີ້ໄປ, ຈ່າຍວັນທີ 25 ສຳລັບແຄນຊັສ. ເຄນຕັກກີ ເຄນຕັກກີຈ່າຍແລ້ວ ແລ້ວກໍຈ່າຍຄືນຫຼັງໃຫ້ພ້ອມ. ລຸຍເຊຍນາ ລຸຍເຊຍນາກໍຈ່າຍແລ້ວ. ເມນ ຈ່າຍແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄືນຫຼັງ. ມາຣີແລນ ມາຣີແລນຈ່າຍແລ້ວ. ແມສຊາຊູເຊັດຈ່າຍແລ້ວ. ມິຊິແກນຈ່າຍແລ້ວ ແລະກໍຈ່າຍຄືນຫຼັງພ້ອມ. ແມສຊາຊູເຊັດ ໂນ ມິຊິແກນ. <coughs> มินนิโซตาจ่ายแล้ว แต่ว่าบ่ได้จ่ายคืนหลัง มิสซิสซิปปีจ่ายแล้ว แต่ว่าบ่ได้จ่ายคืนหลัง มีแต่เริ่มจากทิศนี้ไป เริ่มจากปัจจุบันไปบ่ได้จ่ายคืนหลัง มิสซูรีจ่ายแล้ว และก็จ่ายคืนหลังพร้อม payback มอนทานาจ่ายแล้ว และก็ payback พร้อม จ่ายคืนหลัง เนบราสกาจ่ายแล้ว เนวาดา เนวาดากำลังจ่าย กำลังสิจ่าย เนวาดามันกำลังสิจ่าย processing เนาะ เนวาดา นิวแฮมเชียร์ นิวแฮมเชียร์แม่นจ่ายแล้ว และก็จ่ายคืนหลังให้พร้อม นิวเจอร์ซีย์จ่ายแล้ว และก็จ่ายคืนหลังให้พร้อม นิวเม็กซิโกจ่ายแล้ว แล้วก็จ่ายคืนหลังให้พร้อม นิวยอร์ก นิวยอร์กจ่ายแล้ว แต่ว่าบ่ได้บอกว่าสิจ่ายคืนหลังหรือว่าบ่จ่ายเนาะสำหรับนิวยอร์ก นอร์ทแคโรไลนาจ่ายแล้ว นอร์ทดาโกตาจ่ายแล้ว และก็จ่ายคืนหลังให้พร้อม โอไฮโอจ่ายแล้ว
โอไฮโอจ่ายแล้ว และก็จ่ายคืนหลังให้พร้อม ออกลาโฮมากำลังจ่ายภายในอาทิตย์นี้ แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง ออริกอนจ่ายแล้ว ออริกอนจ่ายแล้ว เพนซิลเวเนีย จ่ายภายในอาทิตย์นี้เนาะ แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง โรดไอแลนด์จ่ายแล้ว เซาท์แคโรไลนาจ่ายแล้ว แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง เซาท์ดาโกตาจ่ายแล้ว แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง เทนเนสซีจ่ายแล้ว เท็กซัสจ่ายแล้ว ยูทาห์ก็จ่ายแล้ว แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง เวอร์มอนต์จ่ายแล้ว และจ่ายคืนหลังให้พร้อม เวอร์จิเนียจ่ายแล้ว และจ่ายคืนหลังให้พร้อม วอชิงตันจ่ายแล้วกำลังจ่ายภายในอาทิตย์นี้ แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง เวสต์เวอร์จิเนียจ่ายแล้ว วิสคอนซินจ่ายภายในอาทิตย์นี้ แต่ว่าบ่จ่ายคืนหลัง ไวโอมิงยังบ่ฮู้ยังบ่ทันได้จ่าย ไวโอมิงมันยัง นี่แม่นอัปเดต 300 Unemployment Boost เนาะ
ถ้าเห็นว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้เด้อเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวใหม่ๆ เรื่องสิทธิผลประโยชน์อยู่ในอเมริกา เราจะมีการอัปเดตในทุกๆมื้อ
สำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ๊ายบาย